สวัสดีค่ะทุกคน Ampikarita นะคะ นักพยากรณ์แล้วก็นักจิตวิทยาด้านจิตวิญญาณนะคะ จากธรรมะธรรมชาติให้มา ก็รอบนี้นะคะเป็นคิวของชาวราศีกรกฎนะคะ ประจำเดือนตุลาคมนะ ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ดูเพื่อเติมพลังจิตใจให้มีการกระตุ้นพลังจิตให้มี สภาวะที่สามารถรับรู้ได้ทุกเรื่องราว สามารถรับฟังรับรู้ได้ทุกเรื่องราวนะคะ ดึงดูดแต่สิ่งดีๆไปนะคะ โอเคนะ ก็ การเงินก่อนนะคะ การเงินของคุณนะคะ ช่วงนี้ ทำสิ่งใดไว้นะคะ จะได้รับผลตอบแทน เป็นเหตุที่สร้างมาจะได้รับผลตอบแทนที่คุณเคยสร้างเอาไว้ การสะสม สิ่งต่างๆในเรื่องการทำธุรกิจหรือการงานคุณจะได้ผลตอบแทนที่ ตามที่คุณตั้งใจปรารถนาอยากได้สมหวังการเงิน มีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ แต่ยังไม่แบบ ไม่ได้ยังไม่ได้แบบมากมายมหาศาลค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ การเงิน ส่วนในเรื่องเอ่อ การงานนะคะ การงานคุณค่อนข้างจะเป็นการเริ่มต้น ถ้าคุณคิดเริ่มต้นงานใหม่ๆ ก็สามารถที่จะเริ่มต้นได้เลยนะจ๊ะ เริ่มต้นได้อย่างสบายๆ แล้วก็ทุกอย่างจะโฟลว์ทุกอย่างจะง่ายดาย ไม่มีอุปสรรคใดๆนะคะ เป็นการเริ่มต้นที่ดีมาก นะคะ เริ่มต้นที่ดีมาก และสิ่งที่ มันผ่านมาแล้วนะคะ สิ่งที่มันผ่านมาแล้ว คุณอาจจะเจออุปสรรค หรือการสู้รบปรบมือกับคนที่ทำงาน หรือคนที่ ทำธุรกิจกับคุณบ้างนะ แต่ว่าทุกอย่างมันก็จะผ่านไปด้วยดีนะคะ ทุกอย่างมัน เกิดขึ้น เรื่องบางเรื่องเราไม่อยากจะให้มันเกิดขึ้นหรอก แต่ว่าในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือไม่ดีนะคะ เราก็ คิดว่ามันเป็น ชีวิตละกัน ชีวิตเรามันต้องเจอ ทั้งความสุขแล้วก็ความทุกข์ เพราะฉะนั้นเวลาความสุขเข้ามา เราก็โอบกอดมันไว้ ความทุกข์เข้ามา เราก็โอบกอดมันไว้ แล้วก็ บอกมันว่านี่คือบทเรียนที่ยิ่งใหญ่แล้วก็สำคัญสำหรับเรา แค่นั้นเอง แล้วเราก็จะขยายใจ ให้ยิ่งใหญ่ขึ้นกว่า กว่าปัญหาที่เกิดขึ้นกับเรานะคะ การงานนะคะ การเงินการงานดี แต่ยังไม่ได้แบบว่า มั่งคั่งเยอะแยะมากมายนะคะ สำหรับเรื่องความรักนะคะ ความรักสดใสซาบซ่าจะเจอรักแท้ แน่นอนใครที่ยังไม่มีนะคะ คนที่มีครอบครัวอยู่แล้วก็อุดมสมบูรณ์